ดูแบบฝึกหัด 13.2 การลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักไม่มีการกระจายนะคะ ข้อที่ 1 หาผลลบนะคะ 40 ลบ 30 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ จากรูปนะคะ อันนี้เป็น 40 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น 30 นะคะ ถ้าลบกันนะคะ เราก็จะเหลือตัวนี้นะคะก็คือ 10 นะคะ ต่อไป 38 ลบ 16 นะคะ รูปนี้เป็น 38 นะคะ รูปนี้ก็จะเป็น 16 นะคะ ถ้าลบกันนะคะ ตรงนี้ลบกันนะคะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะคะ ลบกันออกนะคะ ก็จะเหลือ 10 20 21 22 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 22 นะคะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ 29 ลบ 22 นะคะ ถ้าเราลบกันก็จะเป็นตัวนี้ลบกันนะคะ คู่นี้นะคะ เราก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ คำตอบก็เป็น 7 นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ 64 นะคะ มากกว่า 60 นะคะ อยู่เท่าไหร่นะคะ เพราะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น 64 นะคะ ลบด้วย 60 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ นับต่อทีละ 1 จาก 60 นะคะ ก็จะเป็น 61 62 63 แล้วก็ 64 นะคะ นับได้ 1 2 3 4 4 ครั้งนะคะ ดังนั้น 64 ลบ 60 ก็จะได้เท่ากับ 4 นะคะ ดังนั้น 64 มากกว่า 60 อยู่ 4 นะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ 93 นะคะ น้อยกว่า 98 นะคะ อยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 98 นะคะ ลบด้วย 93 เท่ากับจำนวนใดนะคะ นับต่อทีละ 1 นะคะ จาก 93 นะคะ ก็จะได้ 94 95 96 97 แล้วก็ 98 นะคะ นับได้ 1 2 3 4 5 5 ครั้งนะคะ ดังนั้น 98 นะคะ ลบ 93 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 5 ดังนั้น 93 น้อยกว่า 98 อยู่ 5 นะคะ เรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ โยงเส้นจับคู่นะคะ เราก็เริ่มกันที่ 70 ลบ 30 นะคะ เราก็จะนับต่อจาก 30 ทีละ 10 นะคะ ก็จะได้ 40 50 60 70 นะคะ นับได้ 1 2 3 4 4 ครั้งก็จะเป็น 40 นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบตรงนี้นะคะ ต่อไป 88 ลบ 80 นะคะ เราก็จะทำการนับต่อทีละ 1 นะคะ ก็จะได้ 81 82 83 84 85 86 87 88 นะคะ นับได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เท่ากับ 8 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไป 59 ลบ 54 นะคะ นับต่อทีละ 1 นะคะ จาก 54 นะคะ ก็จะได้ 55 56 57 58 59 นะคะ นับได้ 1 2 3 4 5 นับได้ 5 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไป 90 ลบ 40 นะคะ เราก็จะทำการนับต่อจาก 40 นะคะ ทีละ 10 นะคะ ก็จะเป็น 50 60 70 80 90 นะคะ นับได้ 1 2 3 4 5 ก็จะเป็น 50 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ 67 ลบ 67 นะคะ ก็จะลบกันได้ 0 นะคะ ต่อไป 46 ลบ 20 นะคะ เราก็จะทำการนับต่อจาก 20 ทีละ 10 ไป 40 นะคะ ก็จะเป็น 30 40 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 20 นะคะ แล้วก็จะทำการนับต่อทีละ 1 ไป 6 นะคะ ก็จะเป็น 21 22 23 24 25 26 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น 26 นะคะ ตรงกับข้อนี้นะคะ ต่อไป 75 ลบ 71 นะคะ เราก็จะทำการนับต่อ 71 ทีละ 1 นะคะ ก็จะเป็น 72 73 74 75 นะคะ นับได้ 1 2 3 4 นะคะ ก็จะเท่ากับ 4 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไป 99 ลบ 77 นะคะ 99 นะคะ เราก็จะแยกเป็น 90 กับ 9 นะคะ แล้วก็ 77 เราก็จะแยกเป็น 70 กับ 7 นะคะ เราก็จะนำ 90 นะคะ ลบ 70 นะคะ เราก็จะนับเพิ่มทีละ 10 นะคะ จาก 70 นะคะ ก็จะเป็น 80 90 นะคะ นับได้ 1 2 ทีละ 10 ก็จะเป็น 20 นะคะ ทีนี้เราก็จะนำ 9 ลบ 7 นะคะ 9 ลบ 7 เราก็จะนับเพิ่มจาก 7 ทีละ 1 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 7 8 9 ก็จะนับได้ 1 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 นะคะ ทีนี้เราก็จะนำ 20 นะคะ บวกกับ 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 22 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ 83 ลบ 52 นะคะ 83 นะคะ เราก็จะแยกเป็น 80 กับ 3 นะคะ แล้วก็ 52 เราก็จะแยกเป็น 50 กับ 2 นะคะ เราจะนำ 80 นะคะ ลบกับ 50 นะคะ นับจาก 50 นะคะ ไป 80 นะคะ ก็จะเป็นทีละ 10 นะคะ ก็จะได้ 60 70 80 นะคะ ก็จะได้ 1 2 3 ก็เป็น 30 นะคะ ต่อไปเราก็นำ 3 ลบกับ 2 นะคะ นับจาก 2 ไป 3 ทีละ 1 นะคะ ก็จะเป็น 1 นะคะ ต่อไปก็นำ 30 บวกกับ 1 นะคะ ก็จะได้ 31 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไป 62 กับ 42 นะคะ เราก็จะทำการนับเพิ่มจาก 42 นะคะ ทีละ 10 นะคะ ไป 62 นะคะ ก็จะได้ 52 62 นะคะ นับได้ 2 นะคะ ก็จะเป็น 20 นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ